สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Oyeye นะท่านผู้ชม อ่ะ ไปก่อน โอ้ โดนเลย หกร้อยนะครับท่านผู้ชม โอเค พันสี่แปดสิบแปด เอาก่อนครับ เก้าเก้าศูนย์ โอเค รอดครับ หนึ่งเก้าแปดสี่ สิบเค แล้วล่ะท่านผู้ชม โอเค แถวล่างสุดหมดเลย โอเคครับ นี่ไง สวย อือหือ ว่าจะแบ่งโซนเล่น โดน โอ้โห มันอยู่แต่โซนนี้ว่ะท่านผู้ชม เอ้า ที่เดิมพร้อม ว่าจะแบ่งโซนเล่นสักหน่อย มันเล่นเราก่อนเลย อือหือ เม็ดเดียวจริงๆว่ะ อยากจบสัก สิบเค แค่นั้นนะ โอ้โห แย่เลยทีนี้ แย่เลยครับ เอ้า อ่ะ รอบสุดท้ายท่านผู้ชม ผมเล่น หนึ่งพัน ค่อยๆจิ้มไป กากบาทก่อน สามเหลี่ยม เป็นกากบาท โอเค ผ่าครึ่งลงมา โอเคครับ เอาก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะหมดเอาให้ สลับฟันปลาครับท่านผู้ชม สองพันหกสิบ โอเค ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม อีกทีไม้สุดท้ายละ ต้อง สองพัน ให้ได้อะ สิบเค สูงสุดได้แค่นั้นจริงๆนะท่านผู้ชม สิบเค สามพันมาพอครับแยกย้าย จบ สิบเอ็ดเค นะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ